สวัสดีครับคุณดูนี่ผมก็จะมารีวิวหลุยดิอัสนะครับผม เนี่ยครับผมเป็นตัวที่ผมสุ่มได้เมื่อวานเลยนะ100ทองสุดท้ายคนดูแล้วผมสุ่มได้ โคตรดีใจอ่ะ <coughs> เนี่ยครับถนัดเท้าขวานะครับผม สูง180นะครับผมอายุ26ปีแล้วผม อยู่กับทีมลิเวอร์พูลนะ ยิงแมนยูไป2ลูกอะไอ้เหี้ยโดนตบเลยอะแมนยูอะ 3-0อะดิอาส2ซาร่า1ก็เป็นชาวโคลัมเบียป่ะชาวโคลัมเบีย สไตล์ก็เป็นปีกซ้ายแล้วผม ปีกซ้ายเด่นๆเลยตัวเนี้ยตัน101นะคนดูโคตรสุดร่างนี้ เกมรุกก็85นะคนดู ball control 91 dribbling 93 tight possession 89นะผม ส่งสั้นส่งยาวนี่ไม่ต้องดูหรอกคนดู จบสกอร์ ก็89นะ <coughs> ลูกโหม่งนี่78นะ ลูกเคิร์ฟนี่76 <coughs> สปีดต้นสปีดปลายก็94นะคนดู kicking power ก็88นะ กระโดดก็72ส่วนความแข็งแกร่งนี่72นะแบบ <laughs> ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ balance 7 77 stamina 8 85นะ <coughs> ส่วน booster ก็เป็น shooting นะคนดู skill ในตัวก็ double touch สอดซี turn chop touch sole control heading long range curler นั่นแหละ acrobatic finishing first time shot pinpoint crossing มี skill เปิดนะคนดูแล้วก็ outside curler นะ ส่วนเพิ่ม skill อะไรไม่ได้นะเป็นการ์ดเขียว เขียวดูไม่พูดเยอะดีกว่าเรามาเริ่มเล่นมันดีกว่านะจัดแผนนิดหน่อย รู้สึกว่าคาร์ลอสมันออกไปไกลนิดหน่อยวะ โอเคคนดู ลงดิวิชั่นดีกว่า ดิวิชั่นผมก็เป็นดิวิชั่น6นะ ลงให้คนดูดูนี่แหละไม่ได้ ไปเตะนอกรอบหรืออะไรเลยนะเพราะขี้เกียจเล่น ดิวิชั่น6สำหรับผมก็แบบเริ่มตึงหน่อยนะคุณดู <coughs> มาเอาเลยดีกว่า ขอให้เจอคู่ต่อสู้ไวๆ เฮ้ยเจอมาเลเซียปะเนี่ยมาดิ ไทยเจอมาเลอ่ะ เดี๋ยวมาดูทีมเขานะเป็นไง <coughs> โห กองหน้าตัวจี๊ดว่ะ มาเล่นกับเอ็มบัปเป้ทำไมปีกมันดูแปลกๆวะไม่มีปีกขวาวะ ตึงยานคิคอเตอร์เลย มาเถอะ เดบลงเดบรอยอะไร ซาร่าอะไร เจอซาร่าร่างนี้นี่ร่าง skinhead เนี่ยเดี๋ยวเจอ ดิอัส พระเอกของเราด้วยวันนี้นะ นี่ร่างหัวทองคนดูโคตรตึง แมนยูเละเป็นขี้แหละเหี้ย 3-0 เละเป็นขี้นะคนดู ขยี้ขยี้ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้อะไรกับแมนยูมากนะ คือมันโดนยิงบ่อยแล้วแมนยูอ่ะ เลิกล้อมัน ได้มั้ง
Thailand can afford to celebrate now, having secured promotion out of this division.
ล้อจนขี้เกียจล้อ
They have the luxury of trying something entirely new. But of course, the fans still demand a result.
โอเคเริ่มเกมนะคนดู ผมเป็นคนเขี่ยนะ
Can the players and their intense-looking captain oblige?
มา สูตรเดิมสไตล์เดิมสไตล์เรา
Really is quite a sight to behold this. It feels like a big game.
ไป ซอน
It looks like a big game.
ไม่ใช่ดิ ยัดอุ้ย
Mind you, they all do at this ground.
อุ้ยเหี้ยกับจ่ายสวยยัดกับได้แอซิดนะ
The action has already started. A searching ball that into space. And smartly reclaimed. Now it's Diaz.
โอ้โหเดียว
Now that looks a decent ball.
เฮ้ย
Diaz.
กระชากกระชากโอ้โห ไม่ผ่านคอสตา
Well, the defence proved infallible then,
ริกา เดมเบเล่
but that won't be the last they'll see of him. Now that's well seen too.
<coughs> ตอน นั้นเอา อะไรครับเนี่ย
Look at the space here.
double touch โอ้ยเหี้ย โอ้ยชอบ turn เฉยมันไม่ double touch วะดู
The pass is intercepted.
เซ็งว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ยจะได้ยิงก็ไม่ได้ยิง
Played out to the right.
แม่
Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested.
เลวาน โอ้ โหไปอยู่หลังเขาอีก โอเค โอ้ถ้าผมไม่เปลี่ยนตัวน่าจะโดนนะคนดู
Oh, so close to what would have been a memorable goal.
มาซิโอแม่งไปอยู่หลังเฉย
Lewandowski may have ultimately failed in his cause, but there's a really positive reaction amongst the fans for that kind of effort.
ไม่เปลี่ยนตัวนี้โดนแน่นอนนะคนดู บูโน่เฟอร์นันเดสเปิดมา เคลียร์ไป เคลียร์ไปก่อน สวย
And he's managed to get rid.
ยัดแย่งสวย
And now they can spring out of defence.
ไป
Now it's Stoichkov.
สวยให้ดิอัส สวย
It's a great ball. And the shot!
ยิงโอ้ยรีบเข้าเลยเฮียคนดูเข้าเลยว่ะหลุยดิอัส
He scored! It had to come! It just had to come!
สุด
He had to have his say.
ไอ้เหี้ยยิง ยังไงเข้าอ่ะไม่มีมุมเลยนะ
Well, his movement is all based on fine margins, and the timing of his run then was ideal.
ดูหน่อยดิ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยิงเข้าเลย <laughs> ยิงยัดเลยคนดู คือใจจริงผมจะส่งให้ตัวไหนก็ได้นะแต่ว่าผมอยากให้ดิอาร์ยิงอะ
Thailand take the lead.
โอเค
Well, just listen to the reaction.
ไปดิอาร์ต่อปะ
I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
ดิอาร์ โอ้ ดิอาร์ปีไม่ ค่อยดี
Oh, well played, well sorted out.
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind
เฮ้ย ผ่านด้วย คาร์ลอสโอ้ล้ำ หน้าโอ้โหเยอะ
is filled.
Oh, he's managed to get himself offside. And if you have just joined us, still just one goal between them.
เฮ้ยคาร์ลอสเฮ้ยผ่าน ได้
And the score is 1-0.
เดมเบเล่แม่งไวจังวะ ดูโอเคตัดบอลได้
He's found a way through.
เขาจ่ายไม่ค่อยเป็นนะจริงๆดูทรง
It's their second corner of the game.
บรูโน่เฟอร์นันเดส ลงไป สวย
That has been knocked clear. Belts one.
โอ้โหตกใจหมดไอ้เหี้ย สายครับ
Bruno Fernandes.
บรูโน่ ชิบหายละมัน ดู
Now it's shapes to shoot!
จ่อๆปะ เนี่ย อุ้ยยิงไม่เข้าสวย
Oh, the keeper's done ever so well.
เลวานยิงไม่ เข้านะ
Really looked sharp there, didn't he? That's very well played.
มอเลวานมาตอนไหนมันเปลี่ยนตัวอะไรออกเอ็มบัป เป้ปะ
So, third corner of the game.
สึกไม่เห็นเอ็มบัปเป้เลย หมงเคลียร์ไป ก่อน
Cleared away. He'll try from distance.
มันก็ยิงโหดเกินไอ้เหี้ยยิงยังก็ไม่มีแรงต้องยิงหรอกเงี้ย
Hakimi. Oh, it's a sweet ball that.
ไป ซาร่าหลุดดิ
Now it's Mohamed Salah. Oh, that's fabulous. It's Salah!
ผ่านไปโลนี้โอ้เบาจังวะ
Oh, that was no routine save.
เอซาร่ายิง โคตรเบาอ่ะคนดู
That's very, very good.
โอ้
You can't ask for much more than that.
ยัดไป
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
กระชาก อุ้ยโอ้จุดโทษ ปะเนี่ยโอ้ไม่
Goes down, but nothing given.
จุดโทษวะ
Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined.
โอ้โห
Two added minutes has been
โคตรสุด
Diaz.
indicated. Oh, it's come loose. Now it's Diaz. He's shifting through the gears here.
อุ้ยเหี้ยสุดวะยัดเบรก
And that'll be the last act of the first half. So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
ยัดกดไปก่อนลูก หนึ่งนะคุณดูสำหรับลูก แรก ป่ามันยิงแค่2ลูกอะแต่เราก็ ทำได้นะ
most importantly, there has been just one telling moment.
ยัดเริ่ม หอบแล้วไอ้เหี้ย
It is still very tight here.
มากกว่าครึ่ง หนึ่งอะไอ้เหี้ยมัน เหนื่อย
The game still up for grabs.
stamina น่าจะแบบประมาณ
And the half-time score,
85-90นี่กำลังดีนะแต่นี่
1-0.
81นะคุณดู
Any opinion you'd like to express on the first half?
ประมาณ นี้แหละ
Peter, this is far from a lost cause.
เออ
Yes, they've been hit
เคลียร์ไปก่อน
once by a pacey opposition, but they've asserted more control and
โอ้ไม่หลุดว่ะ
look capable.
สวยคาร์ลอสตัดได้
Thailand come in, having established that lead. A game where the narrative is,
ยัด กระชาก กระชาก
at least in terms of the scoreline, so far so good.
กระชาก กระชากกระชาก
And we're already...
ปั่น
He's had a shot!
โอ้เรียบร้อยเลยไอ้เหี้ยดีอาร์ไอ้สัตว์โคตรสุดคนดูกระชากมาเดียวๆเลยนะดูดิ
It's in! 2-1 and threatening to pull clear.
That really is quite fabulous.
โอ้เดียแม่งสุดว่ะ2ลูกเลยนะคน
All his own doing.
ดูกดแฮตทริกปะ
Oh, that's wonderful to see. The run was explosive, the finish exquisite.
ยิงเหมือนในชีวิตจริงไง เหี้ย 2ลูกอ่ะ
So that's two now without reply.
คนดู
The turning of the screw comes to mind, Peter.
แต่ เดียจะกดแฮตทริกหรือ เปล่าไม่
They've got them where they want them.
ไอ้เหี้ย โอ้โหสัตว์ไม่หลุดวะ
That pass isn't the best.
สวยช่างมา
Wilshere.
วิเชขอลองซัดไกลหน่อยแล้วกันอุ้ย
Oh, here's a chance! Keeper's not concerned by that.
It was very much worth a try, and I've seen worse. That should
รู้สึกว่าแบบ
tee him up nicely for his next attempt at least.
มันดิบบิ้ง ง่ายอย่างวะคนดู
Mohamed Salah, he's got away.
เอ้า เฮ้ยเกือบได้แล้วเอ็มบัปเป้เพิ่งเห็น วะ
Well, that defending is unapologetically persistent.
ดีลิงนะ
It's almost personal,
คิมิเปิดมาหน่อยปุ๊บ
and it had to be.
เฮ้ยเดียดมงให้เดียด
That's a fabulous ball.
พลิกลูกนี้
Diaz!
เรียบร้อยโอ้ยเหี้ยนิดเดียวโอ้ย
He's missed, but not by that far.
สัตว์เอ้ ย พี่เขาสวยอะคนดูดูดิ
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
ผมให้ดูอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดภาพเป็นสโลว์ให้แล้วกันนะคนดูนะเพื่อแบบให้คนดูแบบดูอะตอนมันพลิกอะโคตรสวยอะไอ้เหี้ย
Aimed beyond the defence. And for a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
ไฮสคูล สตอคอย
That is ended up in no man's land.
ไซคอปสตอ คอยเหี้ยอะไรนะ
Away from immediate danger. And it's Roberto Carlos.
ยัดไป
Diaz, and he's managed to get free.
แต่บรรทัดหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยผ่านได้ วะ
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
เฮ้ยเอาวะ ยัดโคตรสุด โอ้ยเหี้ยกระชากสุดจริง คนดูแบบเลี้ยง
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
บอลง่ายจัดอะตัวเนี้ย
Oh, it's been intercepted.
เอาชิบหาย เล่นไงกูเล่นไง
Just too much on that.
โอเค
Corner it is.
<laughs> เกือบโดน <coughs> ยิงเขาได้แล้วก็จะ
So their fourth corner of the game.
แบบ ห้าวเล่นอย่างเงี้ยคนดู ถ้าลูกเมื่อกี้ไม่ออกนะคนดูไหมโอ้โหโคตรสวยอะไอ้เหี้ย
Point blank header! Oh no, that could be a costly miss.
จัด
Well, that's a real shame because it could have led to a real momentum shift.
ได้โชว์เลยนะเดีย ร่างเนี้ย
Poorly directed kick from the keeper, he's given it away.
ฮึบ ไม่ได้
And that interception was most necessary.
โอ้เชี่ย
And that is a little undercooked.
โอเคตัดบอลโอ้ไม่ได้บอลอีกเหรอ
That's a shade optimistic.
สวยเราตัดได้เทไปก่อน
And out to safety.
<coughs>
And he's there to retrieve it. And he was quick to react.
โอ้มันยาวไม่ถึงว่ะ
No, again, there's no way through.
ยัดไป
Could try cutting inside here.
ปั่นลูกนี้
Diaz!
อุ้ยเหี้ย
And the ball's come loose here. Hakimi.
เปิดไป เดียด
Bit too much weight on the pass.
อุ้ย ไม่ดี
To set free a runner.
Two added minutes has been
Diaz!
ปั่นโอ้ยเอ้ย
indicated.
Another save.
ยิงเบาอ่ะคนดูมันปั่นยากนะยิงเบาจัดอ่ะยาก
That's alert and sharp and very well played.
ตัวเฮดดีกว่า แต่สองลูกก็ถือว่าสุดแล้วนะ
Added time is up, and there goes the whistle.
ดู
Well, don't you just love it when a plan comes together?
ดีอ่ะ อีกลูกเดียวไม่ได้นะ
Victory never in doubt in the mind of the mastermind in all of this.
สัตว์เลย ก็สุดว่ะ มาดูวะ โอ้โห 7.5 ไป
A solid win,
ดิ
which will be welcomed all round.
โคตรสุด Man of the Match
Diaz picking up the